ช่วงรู้ว่าเหงาเลยมาเล่าให้ฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้มีรีวิวหนังเพลงเกมการ์ตูนอะไรนะครับ เพราะว่าวันนี้จะขอเปลี่ยนแนวนิดนึงนะ ก็คือจะมารีวิวสินค้านะครับตัวหนึ่งแทนครับโดยสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่ช่วงนี้ก็มีความจำเป็น เรียกว่ารองลงมาจากหน้ากากอนามัยเลยทีเดียวนะครับในช่วงโควิดนี้นะครับ โดยเครื่องนี้มีชื่อว่าเครื่องวัดออกซิเจนนะครับ โดยวัดที่ปลายนิ้วนะครับ หรือว่า fingertip Oximeter นั่นเอง ผมซื้อมา 2 ยี่ห้อนะ เป็นยี่ห้อ LK87 กับยี่ห้อ Yonker นะครับ 2 อันผมซื้อมาลองดูจากเว็บออนไลน์ทั่วไปนะครับ ลองหาซื้อดูได้ คือตอนเราเข้าไปในเว็บออนไลน์เนี่ยจะเห็นว่ามันมีหลายยี่ห้อมากเลย ผมก็เลือกไม่ถูก มีราคาตั้งแต่หลัก10ยันหลักพันเลยทีเดียว ทีนี้ผมก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วราคาที่มันต่างกันขนาดนี้มันใช้งานได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำไมมันถึงราคามันถึงห่างกันมากมายขนาดนี้นะ ผมก็เลยลองซื้อตัว LK87 ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นของจีนนะครับ กับไอ Yonker ตัวนี้จะเป็นของเยอรมัน เรียกว่าตัว packaging ก็ขนาด ต่างกันเล็กน้อยนะ โดยตัว LK87 เนี่ยผมซื้อมาในราคา 58 บาทหรือไงเนี่ยตัวเนี้ย <laughs> มันถูกมากจนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโหถูกขนาดนี้นี่ข้างในนี่มันของจริงเหรอวะมันปลอมเราหรือเปล่า มันมีเครื่องวัดจริงๆเหรออะไรเงี้ยแล้วตัว Yonker เนี่ยผมซื้อมาในราคา 500 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูสินค้ากันนะว่าข้างในมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ครับทีนี้ก็แกะกล่องออกมานะครับ สินค้าก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ โดยในกล่องก็จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีสายคล้องข้อมือมาให้นะครับ เหมือนกันทั้ง2อันนะ ทีนี้ก็มาดูขนาดเครื่องนะครับ เทียบกับมือผมก็ประมาณนี้นะ ขนาดเครื่องทั้ง2อันเนี่ยก็มีขนาดเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับ ไม่แทบจะไม่ต่างกันเลย นะครับ นี่ช่องที่เอานิ้วใส่นะครับ แล้วก็ด้านข้าง จะเห็นว่า ขนาดมันใกล้เคียงกันมากนะฮะนี่ด้านหลังมาดูสเปคด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของ Yonker นะครับ ก็จะเห็นว่าเขาเขียนไว้เลยว่า ผลิตที่เยอรมันนะครับ ด้านล่างนะ เครื่องนี้ใช้ไฟ เป็น3A 2 ก้อนทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ มาดูของตัวนี้คือ LK87 นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเขียนไว้นะครับ ใช้ 3A 2 ก้อนเหมือนกันตรงข้างกล่องก็จะเขียนไว้ว่า Made in China นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใส่แบตเตอรี่ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวมาดูของ Yonker นะใส่แบตเตอรี่ยังไง ก็มีตัวนี้นะครับดันตามที่เขาบอกนะครับ แล้วก็เปิดออกมานี่ เป็นแบตเตอรี่2ก้อน นะครับ ใส่อย่างนี้ อันนี้เขาไม่มีแบตมาให้นะนี่ต้องใส่แบตเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเปิดตัวนี้ อันนี้ผมใช้ถ่านชาร์จนะครับ สองก้อนอย่างนี้ AA เหมือนกัน 3A เหมือนกันนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูเรื่องการใช้งานกันนะของทั้ง2อันนะครับก็เดี๋ยวลองเปิดหน้าจอขึ้นมานะครับก็จะเป็นแบบนี้ก็กดตรงนี้เลยมีปุ่มแค่ปุ่มเดียวนะครับ นี่ ทางด้านขวาก็จะมีเสียงปิ๊บนิดนึงอันนี้ไม่มีเสียงอะไรนะครับหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทางซ้ายเนี่ยของตัว LK87 นะจะเห็นว่าหน้าจอเขาเนี่ยเป็นหน้าจอแบบที่มันคุณภาพแย่นิดหนึ่งนะครับก็คือเราจะมองแทบไม่เห็นตัวเลขที่เขาแสดงเลยมันเหมือนมันเป็นเลข8ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาใช้จอคุณภาพต่ำมากนะครับในการทำงาน ก็จะดูยากนิดนึงนะ นี่ก็จะเห็นว่ามันดูยากมากๆเลยอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกมันคือเลขอะไรอยู่ตอนนี้นะ ส่วนของ Yonker เนี่ยเขาจะใช้จอ LED คุณภาพดีนะครับนี่สังเกตดูนะเห็นไหม ก็แสดงรายละเอียดด้านบนก็จะเป็นค่าออกซิเจนปริมาณแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มีข้างล่างเป็นชีพจรนะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากแสดงผลได้เท่านี้เลยไม่มีเลย นี่ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นออกซิเจนด้านบนแล้วก็ข้างล่างก็เป็น ชีพจรเหมือนกันนะครับ โดยการใช้งาน2เครื่องนี้วิธีใช้งานเหมือนกันเลยนะครับก็คือพอเราเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยแต่ผมเริ่มจากตัวของ Yonker ก่อนละกันนะ ก็คือเราใช้เราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็เอานิ้วเราเนี่ยใส่เข้าไปเปิดง้างตรงนี้นะครับให้มันเปิดขึ้นแล้วเราก็เอานิ้วใส่เข้าไปเลย นะเสร็จแล้วมันก็จะมีการกระพริบงี้ว่ามันกำลังทำงานอยู่ นะครับ มันก็จะวัดแล้วเนี่ยพอขีดขึ้นเงี้ยไปมันกำลังวัดแล้ว นะครับ รอดูแป๊บนึงสักครู่ ครับ ออกมาแล้วนี่ออกซิเจนในเลือดผม99แล้วชีพจร85นะครับนี้มาดูของ ตัว พอเราถอดมามันก็จะเงียบไปนะครับแล้วมันก็จะปิดตัวเองไปนะครับ ทีนี้มาดูในตัวส่วนของ LK บ้างนะครับตัว LK87 นะครับ ก็เหมือนกันเปิดขึ้นมาฟรีไฟสว่างแล้วก็เงียบไป แล้วก็เปิดง้างนี้นะมันจะมีไฟข้างในกระพริบกระพริบอยู่ด้วยนะใส่ไปให้สุด ปุ๊บมันก็จะมีกระพริบกระพริบด้านซ้ายเป็นขีดเหมือนกัน วิ่งเหมือนกันเลยนี่ ขึ้นมาแล้ว อันนี้อ่านออกมาเป็น97กับ ข้างล่างเนี่ยผมเดาไม่ถูกน่าจะประมาณ80กว่านี่แหละ86เนี่ยมันจะอ่านยากเงี้ยผม ดูยากนิดนึงนะครับแล้วก็ เหมือนผมลองเทสดู2เครื่องนี้ มันค่าที่วัดออกมาได้เนี่ยตัว LK เนี่ยจะต่ำกว่าตัวนู้นขึ้นมาประมาณ1หน่วยนะอันนู้นวัดได้88อันที่จะวัดได้87อะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมติเราหายใจเข้าเนี่ย เห็นดูนะ ไม่เปลี่ยนไปปกติผม นี่ผมพูดเยอะเป็นเลขมันก็จะเปลี่ยนไปนะเป็น80 98แล้วนะครับก็คือมันก็วัดได้แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ เร็วเท่ากับอันนู้นนะแต่ว่าก็ใช้งานได้เหมือนกัน นะครับแต่ดูยากนิดนึงนั่นเอง <laughs> นะก็ประมาณนี้เราดูกันนะครับ ก็ใช้งานพอถอดออกมาปุ๊บมันก็จะเงียบไปเหมือนกันเหมือนเดิมเหมือนกันเลยนะ โดยที่ผมทดลองวัดเนี่ยทั้ง2เครื่องเนี่ยนะครับกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ย คุณพ่อเนี่ย ชีพจรจะสูงคุณแม่ชีพจรจะต่ำซึ่งมันก็แสดงผลตามนั้นทั้งคู่นะครับถือว่าผมถือว่ามันใช้งานได้นะคิดว่าใช้งานได้ทั้งคู่นะเพียงแต่ว่าคุณภาพจอเนี่ยอย่างที่เห็นกันนะครับว่ามันก็จะดูยากนิดหนึ่งนะครับทีนี้จะมาดูเรื่องลูกเล่นการใช้งานที่ต่างกันนิดนึงของ2เครื่องนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนอกจากหน้าจอที่คมชัดต่างกันแล้วนะครับตัว Younger เนี่ยอย่างสมมุติเราจะวัดแนวนี้ใช่ไหมทีนี้เราบอกว่าบางคนเนี่ย แนวนี้มันดูไม่ถนัดเขาอยากดูตะแคงทำไงก็กดปุ่มทีนึง นี่มันก็อันนี้กลับด้านนะก็จะกลับไปเป็นนี้ กดอีกทีนึง ก็จะเป็นแนวด้านนี้นะ หน้าจอเขาจะกลับได้ทุกด้านนะครับอยู่ที่ว่าคนอ่านอยู่ที่ด้านไหนนะก็จะสามารถ แสดงผลได้หมดเลยในอันนี้ซ้ายขวาดูตัวใหญ่ๆก็ได้ อันนี้ซ้ายขวากลับด้าน นี่ก็แบบเดิม มีการแสดงผลทั้งหมด6แบบนะครับก็ถือว่าทำ detail ออกมาได้ดี สำหรับการอ่านค่านะครับนี่เห็นไหมนี่กลับด้านเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นแบบนี้ นะอันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นแบบตัวใหญ่ แล้วก็ตัวใหญ่อีกด้านหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเครื่องของ Younger นะทีนี้มาดูในส่วนของตัว LK87 บ้างนะครับเขาก็มีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีนี่หน้าจอเขาอาจจะเป็นจอ fix แบบนี้ เราจะบอกว่าเขาอ่านผลทุตเราบอกจะอ่านผลกลับด้านทำไงก็กดปุ่มทีนึง นี่ ก็แค่สลับตัวหนังสือกลับด้านกันแล้วก็ ตัวนี้เขาจะมีตัวหนังสือซ่อนไว้อยู่แล้วนะครับทั้งบนล่างเลย อยู่ที่ว่าเราจะอ่านบนล่างยังไงเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะกลับด้านให้เราเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ยังอ่านยากเหมือนเดิมนะแต่นี้เขาจะตั้งด้านข้างไม่ได้นะจะเป็นแค่บนล่างเท่านั้นนะครับ <laughs> ก็ถือว่า นี่เป็นแนวนี้ละ ก็ถือว่าใช้งานได้นะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ ก็ใช้งานทั่วไปได้แล้วกันนะครับอ่านได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ detail ที่ต่างกันนะแล้วก็เสียงตัวนี้จะมีเสียง ปิ๊บปิ๊บตัวนี้ไม่มีเสียงอะไรนะครับไม่มีลำโพงอะไรที่จะทำให้เกิดเสียงเลย นะตัวนี้เขามีลำโพงนิดนึงของ Younger นะครับตัวของจริงๆแล้วตัวของ Younger เนี่ยผมไปลองเล่นมาเนี่ย มันมีการเข้าไปตั้ง option ได้ด้วยนะอันนี้บังเอิญเจอก็คือผมกดตัวนี้ค้าง ผมกดค้างปุ๊บ เนี่ยมันจะเข้าไปสู่พวกหน้าจอ option setting ต่างๆครับสามารถเข้าไปตั้งค่าได้ นะ ก็เพื่อนๆก็ลองเล่นดูได้นะครับว่ามีการตั้งค่าต่างๆนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะเป็นอะไรบ้างเพราะว่ายังไม่กล้าเล่นมาก นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลอง ใครที่สนใจก็ลองหาซื้อมาใช้ดูนะ2ยี่ห้อนี้นะครับก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เครื่องวัดออกซิเจนนะครับ ยี่ห้อ LK87 และก็ Younger นะครับ ทีนี้เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้าเนี่ยก็เข้าลองไปสั่งซื้อได้นะ ตามเว็บไซต์สินค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพในช่วงนี้กันด้วยนะครับ เพราะว่าโควิดก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวช่วงนี้นะ อยากขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีและเร็วโดยเร็วนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ